กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูก็จะมาเล่าข่าวดีนะครับ เรื่องราวดีๆของคนดีๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ล่าสุดนะครับพี่อุ๊บวิริยะนะครับ ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก อุ๊บวิริยะคงอาจหาญนักปั้นมือทองแฟนคลับนะครับว่าวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี้นะครับ พี่อุ๊บนะครับครูชาไทย รวมถึงน้องไอซ์สารวัตรด้วยนะครับ ได้รับรางวัลโครงการส่งเสริมทำความดีนะครับ คนดีต้นแบบของสังคมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ รางวัลธรรมาภิบาลนะครับ นารายณ์ทรงสุบรรณ และครูชาไทยนะครับ Top Model Thailand เนี่ย ได้รับรางวัลสาขานักแสดงดาวรุ่งแห่งปีด้วยนะครับ ซึ่งงานนี้นะครับก็ได้จัดขึ้นที่เดอะมอลล์โคราชนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะครับ คนดีๆอย่างพี่อุ๊บน้องไอซ์สารวัตรนะครับ ที่มุ่งมั่นตั้งใจทำความดีเนี่ย รางวัลแห่งการทำความดีก็จะตอบแทนนะครับ ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่เหมาะสมแล้วนะครับ กับรางวัลนี้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทั้งสามคนนะครับจะทำความดีอย่างนี้ต่อไปนะครับ และเป็นที่รักของแฟนคลับเยอะๆนะครับ ทางลุงภูเองนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากเจอพี่อุ๊บนะครับ วันนี้นะครับพี่อุ๊บวิริยะนะครับ แล้วก็พร้อมกับทีมงานครูชาไทยด้วยนะครับ ก็จะไปที่บ้านลุงพลนะครับ เพื่อเตรียมตัวในเรื่องของการจัดงานวันขึ้นบ้านใหม่นะครับ ยังไงลุงภูก็ขออนุโมทนาบุญการขึ้นบ้านใหม่ของลุงพลในครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งลุงภูเองนะครับ ก็ได้ฝากซองไปแล้วนะครับ ยังไงเนี่ยก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับ ที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับมีคลิปการทำอาหารเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับ ยังไงเนี่ยเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลุงภูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ